สวัสดีค่ะ ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงของสรุปข่าวเด่นประจำจังหวัดชุมพร กับดิฉันพรกต ยนิรัตน์ค่ะ เดือนนี้นะคะ ภารกิจของนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่า ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ อยู่ในภารกิจเดือนสิงหาคม แม้จะเป็นเดือนที่ยังคึกคักนะคะ ขอบอกว่าในเดือนที่มีความคึกคักมากมายเป็นพิเศษนี้นะคะ แฝงไว้ด้วยทั้งความตึงเครียด แล้วก็ยังมีแอบกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักมานำเสนอต่อคุณผู้ชมในช่วงนี้ รายละเอียดนะคะปาจะนำเสนอคุณผู้ชมใหม่ภายใน ช่วงต่อไป แต่จะขอนำเสนอข่าวแรกข่าวนี้ก่อนเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ มาดูนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่า ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ ในบุคลิกแบบคาวบอยคาวบอย ประธานเปิดงานเกษตรแฟร์ของดีชุมพรครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ณ บริเวณสวนสาธารณะอาภากรกิติวงศ์ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร งานนี้มีเกษตรกรและนักท่องเที่ยวมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยมีขบวนแห่รถผลไม้ของ แปด อำเภอค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ได้มีการจัดประดับประดาตกแต่งผลไม้ได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียว สำหรับภายในงานนะคะ มีการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรค่ะ รวมทั้งการจัดแสดงนิทรรศการ ยังมีการประกวดการแข่งขันปอกกล้วยเล็บมือนาง การประกวดหนูน้อยเกษตรแฟร์ แข่งขันชูชกชิงแชมป์โลก โดยการกินผลไม้แบบไม่จำกัดค่ะ ในงานนี้นะคะก็ยังจะได้นำลีลาค่ะ การปอกทุเรียนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยคณะผู้แข่งขันนะคะ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ มาดูกันนะคะว่าลีลาของใครน่ะจะเข้าตากรรมการที่สุดนะคะ ส่วนบรรยากาศของการแข่งขันชูชกชิงแชมป์โลกค่ะ รอบชิงชนะเลิศ โดยในการนี้นะคะได้มีการคัดเลือกไปแล้ว สอง รอบด้วยกันค่ะ เพื่อที่จะต้องมีการเฟ้นหานักกินผลไม้ทุกเชื้อชาติ ที่ได้ทำเวลาดีที่สุด สิบสอง อันดับแรกค่ะ มาชิงชนะเลิศกัน เพื่อที่จะรับเงินรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ งานนี้นะคะไม่ธรรมดาเลยนะคะ ออกสื่อกันทั่วประเทศ แน่ไหนจะเก็บตกนะคะ ข่าวนอกลู่ สะเก็ดข่าว โอ้รอบนี้จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชม แหมงานนี้ธรรมดาซะที่ไหนคะ ออกสื่อกันทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนอกลู่ เก็บตก สะเก็ดข่าว โอ้โห จัดหนักจัดเต็มทุกรอบนะคะ ท่านผู้ว่าคะ นำเสนอข่าวต่อไปกันค่ะ กับข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ช่วงนี้วนเวียนอยู่กับผลไม้นะคะ ที่ตลาดเกษตรส่งออกต่างประเทศค่ะ ตลาดอวยชัยสาม อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยคณะค่ะ ได้เดินทางไปติดตามทุเรียนอ่อนที่มีกลุ่มพ่อค้านำมาขาย ซึ่งทำให้เกิดการส่งออกสินค้าที่ด้อยคุณภาพค่ะ เป็นการส่งผลกระทบต่อการส่งออกทุเรียนไปยังภายในและต่างประเทศอีกด้วย โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ ได้ทำการตรวจเยี่ยมแผงรับซื้อทุเรียนริมถนนเอเชีย สี่สิบเอ็ด เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกล่าวว่า ได้มีการร้องเรียนจากผู้ประกอบการในพื้นที่ มีการนำทุเรียนด้อยคุณภาพมาจำหน่าย ส่งผลกระทบต่อการส่งออกทุเรียน และจากปัญหาดังกล่าวค่ะ ได้มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ พร้อมกำชับพ่อค้าห้ามนำทุเรียนด้อยคุณภาพมาจำหน่ายโดยเด็ดขาด ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาดังกล่าวแล้วนะคะ ซึ่งจะเน้นการลงพื้นที่ตรวจสอบ และมีการประชาสัมพันธ์เสริมให้มากขึ้น ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็ไม่พบการกระทำนะคะ แต่ยังจะเป็นการพยุงราคาทุเรียนให้ดีขึ้นอีกด้วย เอาละค่ะ ขอความร่วมมือด้วยนะคะสำหรับพ่อค้าคนกลางแล้วก็พี่น้องเกษตรกรของเรานะคะ อย่าได้หลงผิดคิดตามไปกันละกัน เราก็ต้องมีการร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ เพื่อที่จะนำพาให้เศรษฐกิจของชาวจังหวัดชุมพรนะคะ ได้พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ให้ชาวต่างประเทศเนี่ยเขาจำหนิจังหวัดเราได้ด้วยนะคะ ขึ้นชื่อของผลไม้ด้วย ข่าวต่อไปนี้เลยนะคะ ขอบอกว่าอาจจะตึงเครียดนิดนึงนะคะ แต่ก็นำเสนอต่อคุณผู้ชมในช่วงนี้ค่ะข่าวนี้อยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สองถึงหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เกษตรกรชาวสวนยางและปาล์มปิดล้อมศาลากลาง สี่ คืน ห้า วันค่ะ สืบเนื่องจากกรณีเกษตรกรชาวสวนยางพาราและปาล์มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองค่ะ ได้มีการรวมตัวปักหลักชุมนุมด้านหน้าบริเวณศาลากลางจังหวัดชุมพรค่ะ เพื่อที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือการประกันราคายาง ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะรวมเป็นเวลา สี่ คืน ห้า วัน ได้มีการปิดประตู สาม ด้าน เหลือไว้ หนึ่ง ด้าน เพื่อที่จะให้เป็นการเข้าออกทางเดียว โดยในการนี้ยังมีการยื่นหนังสือเรียกร้องให้รัฐบาล แก้ไขปัญหาราคายางและปาล์มน้ำมันค่ะ สำหรับบรรยากาศการชุมนุมตลอด สี่ คืน ห้า วัน พี่น้องเกษตรกรหมุนเวียนเดินเข้ามาร่วมกันชุมนุมอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนถึง สองพัน คนเลยทีเดียวกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ ห้าสิบ คนถึง หนึ่งร้อย คน ได้มีการปักหลักค้างคืน ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดชุมพรค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ได้สั่งการให้ตำรวจและสมาชิกกองร้อยอสจังหวัดชุมพร มาดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะ พร้อมกันนี้ยังมอบให้นายชนะการทิพย์ประเสริฐสุข ป้องกันจังหวัดชุมพร ได้ประสานกลุ่มโอท็อปนะคะ นำสินค้าลงมาจำหน่ายค่ะ แหม่มีการซื้อไอศกรีมมาแจกจ่ายให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้คลายร้อนในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ เป็นยังไงคะบรรยากาศที่เรานำมาเสนอต่อคุณผู้ชมแหมถึงจะตึงเครียดยังไงนะคะเราก็มีทางออกนะคะ บอกแล้วทุกปัญหามีทางออกนะทางออกนี่เขาบอกว่าคลายร้อนกันอย่างเห็นชัดเจนเลยนะก็ได้ไอศครีมของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเราไปกันนะคะแหมเห็นแล้วอิจฉาอยากได้สักแท่งรอบหน้านี่น่าจะไปอยู่ด้านหน้าด้วยนะ <laughs> เอาละค่ะนำคุณผู้ชมสู่ข่าวต่อไปเลยนะคะข่าวนี้นะคะเขาเป็นขอบอกว่าพลังของสตรี วันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา ณ สวนสาธารณะอาภากรกิติวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานเปิดงานพลังสตรีไทยก้าวไกลสู่อาเซียนโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและกลุ่มพลังสตรีร่วมงานค่ะ นายวิสารเตชะธีรวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่า
ยกตัวอย่างเห็นชัดก็คือว่ากองทุนพัฒนาสตรี เจ็ดสิบ ล้าน เป็นจังหวัดแรกในประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดที่จังหวัดชุมพรได้รับก่อนเพื่อน น้องสวนยางพี่น้องสวนปาล์มมีปัญหา วันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้กรุณาพาผมไปพบสหกรณ์นิคมท่าแซะ ดีมากครับ เป็นตัวอย่างที่ดีในการแก้ปัญหาพืชผลการเกษตร
รัฐบาลมีนโยบายชัดเจนที่จะพัฒนาสตรี โดยนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมี ห้า ยุทธศาสตร์หลักในการขับเคลื่อน ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรยังได้นำท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะค่ะ ไปนมัสการสักการะไหว้เสด็จในกรมหลวงชุมพรค่ะและกราบนมัสการเจ้าแม่กวนอิมที่จุดชมวิวเขามัสซีปากน้ำชุมพร แม่ซึ่งก็เป็นเวลาที่ได้บรรยากาศดีเอามากๆเลยทีเดียว ก็ได้มีการร่วมกิจกรรมนะคะส่องนกส่องเกาะค่ะเพลิดเพลินกันในเวลาเดียวกันด้วยก็แม่เกือบจะตกเที่ยวบินกลับกันซะแล้วนะคะก็วิวสวยสักขนาดนี้ก็ไม่ไปไม่ได้แล้วนะคะจุดชมวิวเขามัสซีปากน้ำชุมพรค่ะ ผ่านไปนะคะกับงานพลังสตรีไทยก้าวไกลสู่อาเซียนแน่เขาบอกแล้วช่วงนี้ผู้หญิงมา number one <laughs> เล่นเอาท่านรัฐมนตรีเกือบจะตกเครื่องซะแล้วนะคะกับมัว ส่งนกส่องเกาะแหมจุดชมวิวของมัสซีนี่ทำเอาท่านนี่ นี่ไม่อยากจะกลับเลยแต่ก็อย่างนี้ละค่ะฝากไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับสิ่งดีๆที่บ้านเรามีนะคะเล่นเอาท่านผู้นำนะคะของเราอย่างกลับกันไม่ถูกเลยทีเดียว การสรุปข่าวเด่นประจำเดือนของจังหวัดชุมพรค่ะ ดิฉันและทีมงานนะคะ ต้องขอบอกว่าหมดเวลาของสรุปข่าวเด่นประจำเดือนนี้แล้ว ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะ หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือนะคะ แก้ไขปัญหาพัฒนานะคะ ให้พี่น้องชาวจังหวัดชุมพรด้วยใจรักจริงๆนะคะ หมดเวลาของดิฉันและทีมงานแล้วพบกันใหม่กับภารกิจต่อไปภารกิจนี้ต้องบอกว่าไปแล้ว สวัสดีค่ะ
รังนกสีดีที่สุด กินแล้วขี้ไม่แตก
<laughs>